เสียงดนตรีพื้นบ้านของชาวเนปาลเป็นสัญญาณเริ่มต้นพิธีฉลองสมโภชพระโพธิสัตว์สิทธัตถะราชกุมารหรือพระพุทธเจ้าน้อยปางประสูติที่จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการบูรณะปฏิสังขรณ์ลุมพินีสถานครั้งที่ 3 ในประวัติศาสตร์ ซึ่งการบูรณะในครั้งนี้นะคะก็เกิดขึ้นจากพลังศรัทธาของพุทธศาสนิกชนชาวไทยเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โดยขบวนแห่พระพุทธเจ้าน้อยจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่รอบมหาเจดีย์โพธินาถซึ่งหมายถึงพระพุทธเจ้าผู้เป็นที่พึ่ง และยังถือเป็นมหาเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเนปาลมีอายุเก่าแก่กว่า 1,500 ปี องค์เจดีย์นี้นะคะมีสัญลักษณ์เด่นอยู่ตรงที่ตาคิ้วสี่ด้านคือดวงตาแห่งธรรมแทนพระเนตรอันรอบรู้ของพระพุทธเจ้าซึ่งองค์การยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกเมื่อปี 2522 ในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้จึงเป็นแหล่งรวมพลังศรัทธาในพระพุทธศาสนาซึ่งรวมถึงชาวไทยพุทธกว่า 300 คนที่เดินทางมากับคณะกรรมการดำเนินงานโครงการบูรณะปฏิสังขรณ์ลุมพินีสถานประเทศเนปาลเพื่อกราบไหว้สักการะและชมความงดงามของดินแดนพุทธภูมิแห่งนี้ด้วย
การบูรณะครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 ต่อจากพระเจ้าอโศก เราก็จะเป็นสัญลักษณ์นะคะด้วยการ จัดสร้างพระพุทธรูปปางประสูติที่เรียกว่าเบบี้บุดดาหรือพระพุทธเจ้าน้อยเนี่ยนะคะ ให้เป็นสัญลักษณ์ที่จะอยู่คงคู่กับลุมพินีเป็นนับพันพันปี เพื่อให้ พุทธศาสนิกชนทั่วโลกเนี่ยได้ทราบว่าการบูรณะครั้งนี้เกิดจากพลังศรัทธาของพุทธศาสนิกชนชาวไทย
พิธีฉลองสมโภชพระพุทธเจ้าน้อยเป็นไปตามธรรมเนียมไทยผสมกับเนปาลโดยมีการใช้ผ้าห้าสีโยงจากพระพุทธเจ้าน้อยให้พุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและเนปาลที่เข้าร่วมขบวนแห่ได้ถือผ้าห้าสีเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง การบูรณะครั้งนี้จึงถือเป็นการรวมพลังศรัทธาของชาวไทยพุทธจากทั่วโลกถวายเป็นพุทธบูชาในปีพุทธชยันตี 2,600 ปีโดยท่านลามะมองว่านี่ถือเป็นภาระหน้าที่ของชาวไทยพุทธทุกคนที่พึงปฏิบัติ
Thank you very much for coming here. And in the future, Thai people always remember Lumbini because of the baby Buddha. You all, the baby Buddha is representative of Thai people and representative of the Buddhists around the world. Whenever they visit to Lumbini, they will remember. They will see the baby Buddha. They will remember Thai people. Thai people did great job for development and preservation of Lumbini.
ม้าที่เกิดมันในชาติม้าเพื่อหวังพระเกิดมาเป็นม้า
หลังจากการทำพิธีฉลองสมโภชองค์พระโพธิสัตว์สิทธัตถราชกุมารหรือพระพุทธเจ้าน้อยที่มหาเจดีย์โพธินาถเสร็จสิ้นแล้วจึงมีการวางศิลาฤกษ์ฐานองค์พระพุทธเจ้าน้อยเพื่อจัดสร้างพระพุทธเจ้าน้อยขนาด3 เมตร 55 เซนติเมตรด้วยโลหะสำริดที่ประเทศไทยก่อนจะนำไปประดิษฐานบริเวณทางเข้าสวนอันศักดิ์สิทธิ์วิหารมายาเทวีจึงถือเป็นสัญลักษณ์ของการบูรณะในครั้งที่ 3 สุบงกตสุขแก้ว Voice TV รายงาน ช้างสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่เดินนำขบวนอัญเชิญผ้าพระกฐินพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสมพลเกยุราพันธ์อัญเชิญมาทอดถวายแด่พระสงฆ์ผู้จำพรรษาที่วัดไทยลุมพินีวัดไทยแห่งแรกในประเทศเนปาล ชาวไทยพุทธค่ะกว่า 300 คนทั้งที่มาจากประเทศไทยรวมถึงที่อยู่ที่เนปาลแห่งนี้ด้วยนะคะเข้าร่วมพิธีแห่กฐินพระราชทานที่วัดไทยลุมพินีประเทศเนปาลค่ะซึ่งก็แสดงให้เห็นนะคะว่าวัดแห่งนี้จะเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยพุทธจากทั่วโลกค่ะ วัดไทยลุมพินีตั้งอยู่ในปริมณฑลสังเวชนียสถานที่ประสูติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสวนลุมพินีประเทศเนปาลสร้างขึ้นด้วยพลังศรัทธาของพุทธศาสนิกชนชาวไทยโดยใช้งบประมาณแผ่นดินและผู้ศรัทธาร่วมทำบุญโดยรัฐบาลไทยนะคะได้ทำสัญญาเช่าที่ดินกับรัฐบาลเนปาลนาน 99 ปี ซึ่งมีพระราชรัตนรังสีพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลเป็นเจ้าอาวาสดูแลแนวทางปฏิบัติให้เป็นไปตามข้อตกลงระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลเนปาลภายใต้โครงการพัฒนาลุมพินีสถานเพื่อเป็นศูนย์กลางการเผยแผ่และสืบสานพระพุทธศาสนาและเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสพระชนมพรรษา 85 พรรษา 5 ธันวาคม 2555 โดยท่านลามะจึงได้ถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอให้ทรงพระพลานามัยแข็งแรง
I wish all the Thai people have a very good new year and long life and happy life, and may the Buddha bless you all the time and have a very safe journey to back to your home country. Thank you.
คนไทยกว่า 300 คนที่เดินทางร่วมกับคณะกรรมการดำเนินงานโครงการบูรณปฏิสังขรณ์ลุมพินีสถานประเทศเนปาลยังร่วมกันสวดมนต์และเจริญจิตภาวนาที่บริเวณหน้าลานเสาหินอโศกซึ่งพระเจ้าอโศกมหาราชได้โปรดให้สร้างเสาหินขนาดใหญ่มาปักไว้บริเวณสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า
ขอทุกท่าน ได้โปรดตั้งใจ กล่าวคำแทนคุณพ่อ ธัมมัง สิทธิลาโภ
นอกจากนั้นท่านเจ้าคุณราชรัตนรังสีพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลยังนำเดินเวียนเทียนรอบวิหารมายาเทวีก่อนจะร่วมกันถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสพระชนมพรรษา 85 พรรษา 5 ธันวาคม 2555 สุบงกสุขแก้ว Voice TV รายงาน ลุมพินีวันเป็นพุทธสังเวชนียสถานที่สำคัญ1ใน4สังเวชนียสถานของชาวพุทธและเป็นหนึ่งเดียวที่อยู่ในประเทศเนปาลปัจจุบันลุมพินีวันได้รับการบูรณะและมีถาวรวัตถุที่สำคัญที่ชาวพุทธนิยมไปสักการะคือเสาหินพระเจ้าอโศกซึ่งยืนยันได้ว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะนอกจากนั้นแล้วนะคะยังมีวิหารมายาเทวีที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแด่พระนางสิริมหามายาพุทธมารดาโดยภายในมีศิลาจารึกรูปคล้ายรอยพระบาทสันนิษฐานว่าเป็นจารึกรอยพระบาท9ที่7ของเจ้าชายสิทธัตถะที่ทรงดำเนินได้7ก้าวในวันประสูติ
It is a history-making epoch.
There are very few people, they came to Lumbini and they became immortal. I use the word immortal. Like after Buddha passed away, Emperor Ashoka came to Lumbini, who erected that monumental, the pillar. After 2,500 years also, we are remembering him. Every day we are remembering his name. Without him, the history of Lumbini is incomplete.
หากย้อนกลับไป 2-3 ปีที่แล้วเมื่อฝนตกนะคะทางเดินรอบวิหารมายาเทวีจะเฉอะแฉะเพราะยังเป็นลานดินไม่มีลานนั่งสวดมนต์หรือนั่งเจริญจิตภาวนาความทรุดโทรมของสังเวชนียสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ทำให้คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ซึ่งมีโอกาสเดินทางไปสักการะบูชาลุมพินีสถานประเทศเนปาลเมื่อเดือนสิงหาคม 2553 ขอทำหน้าที่เป็นสะพานบุญเชิญชวนพุทธศาสนิกชนชาวไทยร่วมบูรณปฏิสังขรณ์สถานที่ประสูติจากพระครรภ์มารดาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและได้ทำเรื่องขออนุญาตบูรณปฏิสังขรณ์บริเวณสวนอันศักดิ์สิทธิ์ของลุมพินีในนามประธานมูลนิธิไทยพึ่งไทย โดยกองทุนพัฒนาลุมพินีอนุญาตให้ดำเนินการบูรณะปรับปรุงบริเวณสวนอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งปัจจุบันนะคะบูรณะเสร็จสิ้นไปแล้ว2ส่วนคือทางเดินรอบวิหารมายาเทวีระยะทาง 500 เมตรพร้อมลานสักการะและลานปฏิบัติธรรมจำนวน 4 ลาน ล่าสุดนะคะกำลังเร่งดำเนินการในครั้งที่ 3 ได้มีการวางศิลาฤกษ์ฐานองค์พระพุทธเจ้าน้อยก่อนจะจัดสร้างพระพุทธเจ้าน้อยขนาด 3 เมตร 55 เซนติเมตรด้วยโลหะสำริดที่ประเทศไทยเพื่อนำไปประดิษฐานบริเวณทางเข้าสวนอันศักดิ์สิทธิ์วิหารมายาเทวีเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการบูรณะในครั้งที่ 3
องค์พระพุทธเจ้าน้อยเนี่ยจะจัดสร้างด้วยสำริดซึ่งจะอยู่เป็นพันปีเช่นเดียวกับเสาหินอโศกที่พระเจ้าอโศกสร้าง องค์พระพุทธเจ้าน้อยนี่ก็จะอยู่เป็นพันปีเพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั่วโลกเนี่ยได้รับทราบว่าการบูรณะครั้งที่3นี้เกิดจากพลังจิตศรัทธาของชาวไทยนะคะแล้วก็ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชดังนั้นพระนามของพระองค์ท่านเนี่ยจะถูกจารึกที่ฐานองค์พระพุทธเจ้าน้อยเนี่ยเป็นพันพันปี เราก็ต้องคอมโพมไมซ์ของเขาแต่ถามว่ามันจะสวยหรือไปหน่อย
นอกจากนั้นค่ะการดำเนินการในครั้งที่ 3 นี้นะคะยังมีการก่อสร้างถนนเข้าสู่วิหารมายาเทวี ระยะทาง 1 กิโลเมตร อาคารอเนกประสงค์เพื่อเป็นศูนย์ข้อมูลและสถานพยาบาลฉุกเฉิน พร้อมด้วยห้องน้ำล่าสุดกองทุนลุมพินีนะคะยังอนุญาตให้คณะกรรมการดำเนินงาน โครงการบูรณะปฏิสังขรณ์ลุมพินีสถานประเทศเนปาลปรับปรุงลุมพินีวานตามแผนแม่บทที่เขียนไว้เมื่อ 35 ปีที่แล้ว โดยวันที่ 10 ธันวาคมนี้ค่ะจะมีการหารือร่วมกันอีกครั้ง สวนอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะเป็นสังเวชนียสถานแห่งแรก ซึ่งเป็นสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า ที่นี่นะคะไม่เพียงเป็นจุดเริ่มต้นของพระพุทธศาสนาที่เจริญรุ่งเรืองจนถึงปัจจุบัน แต่ที่นี่ยังเป็นศูนย์รวมพลังศรัทธาของชาวพุทธจากทั่วโลกด้วยค่ะ สุบงกสุขแก้วรายงานจากเมืองลุมพินีประเทศเนปาล ประเทศเนปาลนะคะเป็นดินแดนที่ได้รับอิทธิพลจากสองมหาอำนาจคือประเทศอินเดียและประเทศจีนที่ขนาบอยู่ทั้งทางตอนใต้และเหนือ โดยเนปาลมีเมืองหลวงคือกาฐมาณฑุ ซึ่งชุมชนในเขตหุบเขากาฐมาณฑุเจริญรุ่งเรืองจากการเป็นจุดพักรถของเส้นทางการค้าและเส้นทางแสวงบุญ ส่งผลให้เกิดการผสมผสานแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม จนกลายเป็นการพัฒนารูปแบบของศิลปะ วัฒนธรรมและสถาปัตยกรรม แต่ยังคงความใกล้เคียงกับประเทศเพื่อนบ้าน เนปาลมีประชากรประมาณ 29 ล้านคน ซึ่ง81%นับถือศาสนาฮินดูและ11%นับถือศาสนาพุทธ โดยรายได้หลักของประเทศนะคะมาจากการท่องเที่ยว ซึ่งนักท่องเที่ยวชาวไทยนั้นปีละกว่า 50,000 คนก็นิยมเดินทางมาแสวงบุญที่นี่ แต่ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ เพราะว่าเนปาลยังมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ อย่างยอดเขาเอเวอเรสต์ ยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกเป็นจุดขาย
ตอนนี้คนไทยก็นิยมมามากกันนะคะ ปีหนึ่งประมาณ 50,000 คนนะคะ ที่มาที่ลุมพินีนะคะ แต่ว่าในกาฐมาณฑุเนี่ยก็ยังไม่มากเท่าไหร่นะคะ เนปาลเขาก็อยากจะให้มาทางกาฐมาณฑุ แต่ส่วนมากคนไทยที่มา สังเวชทั้ง4เนี่ยนะคะ ก็จะมาทางอินเดียค่ะ
หากเดินทางไปถึงดินแดนพุทธภูมิชาวพุทธจากทั่วโลกนะคะก็ไม่ควรพลาดสถานที่ทั้ง4แห่งนี้ เริ่มจากมหาเจดีย์โพธินาถหมายถึงพระพุทธเจ้าผู้เป็นที่พึ่ง ถือเป็นมหาเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเนปาลมีอายุเก่าแก่กว่า 1,500 ปี โดยองค์เจดีย์ค่ะมีสัญลักษณ์เด่นตรงที่รูปตาคิ้วสี่ด้าน คือดวงตาแห่งธรรมแทนพระเนตรอันรอบรู้ของพระพุทธเจ้า ซึ่งองค์การยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกเมื่อปี 2522 ต่อด้วยลุมพินีวันพุทธสังเวชนียสถานที่สำคัญ1ใน4ของสังเวชนียสถานของชาวพุทธและเป็นหนึ่งเดียวที่อยู่ในประเทศเนปาลโดยมีเสาหินพระเจ้าอโศกยืนยันว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะรวมถึงวิหารมายาเทวีที่สร้างครอบศิลาจารึกรูปคล้ายรอยพระบาทก้าวที่7ของเจ้าชายสิทธัตถะในวันประสูติที่นี่จึงเป็นสถานที่ที่เล่าถึงความสำคัญของการเกิดเป็นชาวพุทธได้เป็นอย่างดี
แม่มองว่าที่นี่ยังบริสุทธิ์อยู่ คือถ้าเราจะสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาเนี่ยมันต้องหมายถึงจิตใจของชาวพุทธเนี่ยยังรู้ตื่นและเบิกบาน และถ้าเราย้ำกันในเรื่องของปัจจุบันกรรมก็คืออย่าพูดให้ร้ายใคร พูดแล้วคนอื่นทุกข์พูดทำไม แม้เรื่องนั้นจริงพูดยังไงมันถึงจะพ้นทุกข์เนี่ยแสดงว่าพุทธศาสนาเข้มแข็ง และการสืบต่อพระพุทธศาสนาโดยการวางรากในใจของเรา ที่จะไม่ทำอะไรที่ทำให้ใครเจ็บปวดอีก แม้ว่าสันติภาพในโลกนี้เกิดขึ้นเพราะชาวพุทธ
ในบริเวณของลุมพินีวันแห่งนี้นะคะยังเป็นที่รวมของวัดจากนานาชาติซึ่งรวมถึงวัดไทยลุมพินีวัดไทยแห่งแรกในประเทศเนปาลสร้างขึ้นด้วยพลังศรัทธาของพุทธศาสนิกชนชาวไทยโดยรัฐบาลไทยได้ทำสัญญาเช่าที่ดินกับรัฐบาลเนปาลนาน 99 ปีภายใต้โครงการพัฒนาลุมพินีสถานเพื่อเป็นศูนย์กลางการเผยแผ่และสืบสานพระพุทธศาสนา ปิดท้ายด้วยยอดเขาเอเวอเรสต์ยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกมีความสูงประมาณ 8,844 เมตรจากระดับน้ำทะเลที่นี่จึงเป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกและหากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2551 ธงชาติไทยปลิวไสวเหนือยอดเขาเอเวอเรสต์เป็นครั้งแรกจากฝีมือของนายวิทิตนันท์โรจนพานิชร่วมกับคณะปีนเขาชาวเวียดนามเนปาลจึงเป็นดินแดนที่รวมความมหัศจรรย์และที่สุดของโลกไว้มากมายรอคอยให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเดินทางไปสัมผัสมนต์เสน่ห์ของดินแดนพุทธภูมิแห่งนี้ สุบงกชสุขแก้ว Voice TV รายงาน